สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดดดนกับผมแชมป์เพลพลป๋าคนใหม่ได้เดินทางมาถึงแล้วครับป๋าคนนั้นมีนามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านี้ป๋าจอมทุ่มคือเรอัลมาดริดเพราะว่าในอดีตนั้นเคยซื้อคริสเตียโนโรนัลโดเป็นค่าตัวสถิติโลก4 0 0 0ล้านบาทหลังจากพี่ดเรอัลมาดริดซื้ออีกซื้อแกเร็ธเบล4,220ล้านบาทแต่ว่าล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควักตังค์0 0กว่าล้านบาทกระชากตัวนักเตะคนนี้ซึ่งมีฉายาว่า น้องปลาหมึกทําไมคนไปเรียกเขาเป็นปลาหมึกเขามีดียังไงการย,าย้ายครั้งนี้เขาจะได้เงินเดือนเท่าใดจัดไป ทุกท่านครับเป่าปอกบาซีพี่ก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังกฤษนี่ปล่อยตัวปอกบาไปให้กับยูเวนตุสทีมเบอร์หนึ่งของอิตาลีด้วยค่าตัวเพียง40ล้านบาทล่าสุดครับซื้อปอกบากลับมาด้วยค่าตัว4,400ล้านบาทหรือว่าแพงกว่าเดิมแค่110เท่าเอง <c oughs> นี่ประชดนะเนี่ย4,400ล้านบาทครับทำให้ปอกบานักเตะกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวัยเพียง23กลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในโลกนะครับ แพงกว่า Gareth Bale ปีกตัวจีชาวเวลส์ของ Real m a d ร i d 150ล้านบาท และก็แพงกว่าคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรโตุเกสของเรอัลมาดริด400ล้านบาทปอกบ้าพอย้ายมานี่แหมเอาใจทีมเลยนะปีศาจแดงพี่แกก็นั่งรถสีแดงมาที่สโมสรโดยจะเซ็นสัญ,ญญากัน5ปีนะครับรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละเกือบ3 0 0 0 0 0ปอนหรือว่า14ล้าน5 0,000บาทต่อสัปดาห์แต่ภาษีที่อังกฤษนี่โหดมากครับปอกบ้าได้เท่าไหร่จะต้องโดนหักประมาณ45เอเอาบ้านๆก็คือสมมติได้10บาทเนี่ยก็จะถึงตัวแค่5บาท50สตางค์เนี่ยนะฮะซึ่งในกรณีนี้ ปอกบ้าจะมีรายได้ถึงตัวจริงๆประมาณ8ล้านบาทต่อสัปดาห์ปอกบ้าบอกว่าผมเคยอยู่แมนยูมาก่อนความรู้สึกตอนนี้มันก็เหมือนกับผมไปเที่ยวเมืองนอกมาแค่3-4ปีได้กลับบ้านสักทีครับปอกบ้ามีดียังไงอันหนึ่งฮะมีอนาคตเพราะว่าอายุในเพิ่ง23 2ตัวสูงนะฮะสูงตั้ง191ซนแขนยาวขายา,ยาวเหมือนกับปลาหมึกนะฮะ คู่แข่งเจอนี่ปวดหัวจะแย่งบอลปอกบ้านี่ก็แย่งยากส่วนปอกบ้านเนี่ยเวลาจะไปฉกบอลใครเนี่ยก็ง่ายเหลือเกิน3คือเป็นนักฟุตบอลที่ทําได้ทุกอย่างครับวิ่งส่งมงยิงไอเงินแบบนี้มันแพงไหมมันคุ้มไหมนะนะฮะกลุ่มแฟนคลับปอกบ้าก็บอกว่าโอ้โหนี่เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลหนึ่งในนั้นต้องมีปอกบ้าแน่นอนบางคนก็บอกเพอร์เฟกสมบูรณ์แบบส่วนกลุ่มคนที่เฉยๆกับปอกบ้าก็บอกว่าโอ้ยเก่งแต่โชว์เยอะไปหน่อย แพงเวอร์ที่สุดแล้วในวงการจ่ายไปได้ยังไงจะอะไรก็แล้วแต่ครับสรุปแล้วครับวันนี้คือนักเตะที่แพงที่สุดในโลกท็อปช็อตเขาเป็นยังไงอัจ,จัดไป หลายคนอาจจะอยากไปแมนยูแต่หลายคนเห็นข่าวนี้แล้วบอกว่าผมไม่ไปแล้วครับแมนยูมันอยู่ผมไปเลสเตอร์ดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าสโมสรน,นี้เจ้าของเป็นคนไทยเจ้าของบอกว่าทุกคนต่างมีภาระถ้าเขาทํางานดีเราจะต้องดูแลเขาแบบดีๆว่าแล้วท่านประธานวิชัยสิมุทประภาได้มอบรางวัลให้กับนักเตะเลสเตอร์อึ้งกันไปทั้งโลกครับท่านประธานวิชัยนะครับ ได้สร้างความฮือฮาครับเมื่อซื้อรถสปอร์ตนะครับ BMW รุ่น i8 ซึ่งประเทศไทยขายคันละ12ล้านบาทนะครับที่อังกฤษนี่ถูกกว่าเกือบ2ท่าประมาณ5ล้าน3แสนบาทแจกนักฟุตบอลเกือบทุกคนในทีมครับคือเมื่อฤุูการที่แล้วมีนักเตะชุดคว้าแชมป์รวม23คนนะครับแต่ปีนี้บางคนย้ายออกไปบางคนอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะสุดท้ายแล้วก็มี4คนที่อดได้สรุปเช้าวันหนึ่งครับจึงมีรถสปอร์ตสีน้ำเงินเลสเตอร์ นี่ยฮะสีเหมือนกับโอ้โหสีประจําสโมสรถึง19คันนะครับมาจอดอยู่หน้าสนามซึ่งท็อปช็อตของรถคันนี้ก็คือข้างในคุณผู้ชมครับมีโลโก้จิ้งจอกสยามแบบสั่งทําพิเศษนะครับนี่ก็ทําให้เจ้าของทีมชาวไทยได้คําชมจากทั่วโลกว่าน่ารักใจดีมากบาร,รมีและสปอร์ตที่สุดและที่เขาบอกครับว่าคนรวยธรรมดามักใช้เงินซื้อความสุขให้แต่ตัวเองแต่คนรวยที่ไม่ธรรมดาอย่างท่านประธานวิชัยใช้เงินมอบความสุขให้กับคนอื่น นี่คือท็อปช็อตการบริหารนะครับของคนไทยโอโ้โหน่าภูมิใจจริงๆนะฮะอ่ะไทยก็ต้องคุยกันเรื่องไทยไทยบ้าน,าน,านๆโดนโดยวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปจังหวัดไหนไปทำอะไรบอกได้เลยครับลื่นโหดมากวันนี้คือเหนือกันไปเชียงใหม่ครับมีการแข่งขันจับปลาไหลแง่ท็อปช็อตส่วนใหญ่มันก็คือเนี่ยแหละครับก้มแล้วต้องจับต้องจับต้องจับแต่งานนี้ ท็อปช็อตไม่ได้อยู่ที่การจับเลยคุณผู้ชมดูทางขวาของจอทีวีดูน้องเสื้อชมพูถือถุงนี้ไม่รู้น้องครัวอะไรเออน้องผู้ชายคนนี้หน้าคนละขั้วหน้าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนี่แหละครับจับปลาไหลพออภัยฮะแต่คนทำตัวเป็นปลาไหลไหลไปไหลมาน่าโดนจับ แล้วตีที่สุดเลยเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับใครอยากรู้เรื่องของโอลิมปิกส์นะครับเย็นนี้17นาฬิกาเปิดช่อง3แล้วก็33กับสเตเดียม3พระราม4ผมกับพี่สาธิตจัดไป